เมื่อสี่สหายนะครับ Four Genius อัจฉริยะทั้ง 4 คนนี้ได้ยินคำว่าไปล้างจาน ถ้าพูดคำแค่นี้ครับผมลองคิดดูว่า เอ๊ะใครนะที่จะได้ผลทันที นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในหัวครับ คนที่เกิดปฏิกิริยารุนแรงเร็วรวดเร็วที่สุด คือคนที่ไม่ชอบรับคำสั่งครับ นั่นคือแก๊งไดนาโม นะครับ แก๊งไดนาโมจะมีคำว่าไม่ และ ทำไม ต้องไป ถ้าคุณพูดกับไดนาโมนะครับ สิ่งที่ยังบอก เปลี่ยนจากคำว่าไปล้างจานเป็นคำว่าอะไรรู้ไหม เป็นคำว่าว่าจานเยอะจังเลย อยากให้ มีคนล้างจัง โอ้งานเยอะแล้วอยากให้มีคนช่วย ก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ต่างไปนั่นเอง ส่วนเบลสนะครับผม เมื่อได้ยินคำว่าไปล้างจานครับ ก็จะมีปฏิกิริยาก็คือได้ แต่เดี๋ยว คือทำอย่างอื่นอยู่อะยังไม่ว่างตอนนี้ ถ้าได้ยินคำว่าไปล้างจานตรงๆนะครับ ให้เพิ่มเติมเข้าไปนิดนึงว่าในความรู้สึกเขาครับ บอกเขาหน่อยว่าถ้าเขาไปทำเนี่ย มันจะทำให้ใครรู้สึกดี อันนี้จริงใจนะ ไม่ใช่ไม่เอาแบบหลอกลวงกันนะ แต่ว่า ไปล้างให้หน่อยวันนี้พอดีแบบมือแม่เจ็บนะ ถ้าหนูไปล้างจะดีมากเลย อะไรแบบนี้ ถ้าคุณบอกเขาว่าการทำงานของเขานั้นจะมีประโยชน์กับเขาอย่างไร เขาจะไปทำทันทีนะครับ ส่วนเทมโปครับ เกิดอะไรขึ้นกับเทมโปนะครับ เทมโปบอกเลยว่ายินดีครับ พร้อมเลย แต่บอกด้วยว่า ยินดี แต่ ทำไง บอกด้วย ถ้าเป็นบ้านตัวเองอยู่แล้ว เดี๋ยวเขาไปทำแน่นอน ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เดี๋ยวเขาไปทำ ถ้าอยากได้ตอนนี้หรืออยากได้ในเวลาจำกัด บอกเขาชัดๆ แล้วเขาจะได้ไปทำนะครับ แต่ถ้าเขาไม่รู้เลยว่าต้องไปทำ เขาก็จะบอกว่าโอเค เดี๋ยวเขาจะไปวางลำดับเวลาในหัวของเขา จังหวะนี้อย่าเพิ่งไปเร่งเขานะครับ เดี๋ยวเขาจะหาจังหวะไปทำ ถ้าคุณไม่ระบุเวลา แต่ถ้าคุณระบุเวลาได้แน่นอน นะ สุดท้ายครับ กลุ่มสตีลครับ สตีลถ้าบอกว่าไปล้างจานนะครับ เขาจะต้องถามทันทีเลยว่าเอาเมื่อไหร่นะครับ ระบุให้ชัดครับ และถ้าจะดีไม่ควรเป็นคำสั่งบ่อยๆครับ ควรเป็นสิ่งที่กำหนด เป็นมาตรฐานหรือกำหนดกติกากันเลย เช่น กินเสร็จล้างเลยนะลูก กินเสร็จเธอล้าง ตกลงหน้าที่กันก่อน กำหนดกติกากันก่อน แบบนี้คำนี้จะไม่เกิดตั้งแต่แรก ครั้งต่อไปกินเสร็จเขาล้างเลยเรียบร้อย ถ้าอยากรู้เรื่องพวกนี้เพิ่ม เข้ามาคุยกันในเพจ เข้ามาคุยกันในกลุ่มได้เลยนะครับ แล้วมาคุยกันต่อว่าถ้าสี่สหายนี้ไปเจอกิจกรรมอื่นๆ เขาจะเป็นอย่างไรกัน ไว้พบกันครับ